สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามอีกครั้งนะครับ ผมก็ยังคงอยู่ที่ Touratech Adventure and Enduro Park นะครับกับ Adventure Bike นะครับสายลุยนะครับเจ้า Tenere ที เจ็ด นะครับ จาก Yamaha Rider Club ฝึกกันต่อนะครับเราจะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปอีกระดับหนึ่งทีนี้เราจะมา เลี้ยวแคบๆนะครับเลี้ยวแคบๆเลี้ยวในที่จำกัดให้เอียงให้มาก แต่ไม่ให้ล้มนะครับให้เลี้ยวมุมแคบมากๆนะครับ สำหรับการ control รถในที่คับขันนะครับเราต้องสั่งได้แล้วก็ ต้องเป็นหนึ่งเดียวกับเรานะครับ ครับเริ่มต้น practice ที่หนึ่ง นะครับ สูตรสำเร็จของเราก็คือแปดบวกสองนะครับระยะห่างของ จุดที่เราจะเลี้ยวรถกลับรถนะครับก็ให้เป็นแปดเมตรนะครับแล้วเราก็ บวกไปอีกสองเมตรเป็นรัศมีสำหรับเลี้ยวกลับนะครับเริ่มจากการที่จะ control รถนะครับวิ่งไปกลับ นะครับแล้วก็เลี้ยวให้แคบที่สุดให้ได้ก่อนนะครับ เลี้ยวให้แคบที่สุดพยายามที่จะไม่ให้ล้อเนี่ยวงล้อเนี่ยมันเกินนะครับมันเกิน ระยะสองเมตรออกไปนะครับ เผื่อด้านข้างเปิดไว้ก่อนนะครับตรงนี้ถ้าเรายัง แบบบังคับไม่ได้นะครับหรือว่าเราสามารถ ที่จะ ทำให้มันแคบไม่ได้ตรงนี้เราเผื่อไว้เผื่อไว้สำหรับ ความปลอดภัยนะครับปล่อยให้มันกว้างออกไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ นะครับวิ่งตรงไปแล้วไปกลับอีกด้านหนึ่งมานะครับตรงนี้นะครับนะครับอย่างแรกนะครับผมแนะนำน้ำหนักนะครับเตรียมพร้อมเลยที่จะอยู่ บนเข่ากับ พักเท้าด้านนอกเท่านั้น การเหยียบนะครับด้วย ไม่เหยียบกลางฝ่าเท้านะครับแต่ค่อนมาตรงด้านหน้านะครับเหยียบลักษณะเขย่งนะครับแล้วก็ ทิ้งน้ำหนักที่เหลือเนี่ยเข้าไปที่ที่ตัวรถหรือที่ถังน้ำมันพยายามที่จะให้น้ำหนักของเรานะครับสวนกับทิศทางที่เราเอียงรถ นะครับ เป็นลักษณะตัว วี ได้เลยนะครับถ้าเอียงรถเข้าด้านขวา ตัวเราน้ำหนักตัวเราจะมาทางด้านซ้ายนะครับเหมือนกับการ balance ถ่วงกันไว้นะครับ ใช้ช่วงไหล่นะครับ บิดไปเท่าๆกับ แฮนด์นะครับพยายามที่จะบิดทั้งตัว นะครับเพราะฉะนั้นจากภาพที่เราเห็นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับตัวรถเราจะนะครับบินเอาออกมาอีกด้านหนึ่งนะครับไหล่เราจะบิดไปพร้อมกับแฮนด์นะครับสายตาเป็นเรื่องสำคัญนะครับสายตาจะต้องมองเข้าในนะครับมองเข้าในมองทางที่เราจะไปอย่างเดียว จุดสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับ เราพยายามเลี้ยวแบบสุดแฮนด์นะครับสุดแฮนด์หมายถึงว่า คือพับแฮนด์สุดนะครับ เริ่มจากเกือบเกือบสุดก่อนนะครับสุด แล้วก็เราค่อยๆพยายามที่จะ ปรับนะครับพยายามปรับฝึกฝนจนสามารถที่จะพับแฮนด์ได้สุดนะครับพยายามที่จะถ่วงน้ำหนักนะครับ balance รถให้อยู่นะครับเกียร์หนึ่งอย่างเดียวนะครับ control คลัตช์นะครับ แล้วก็เบรกนะครับใช้เบรก ทั้งสองเบรกได้นะครับแต่ต้องนุ่มนวลมากๆสำหรับเบรกหน้านะครับเพราะรถมันเอียงเนี่ยถ้าเราเบรกหน้าแรงเกินไปมีโอกาสที่ล้อมันจะ พับลงไปนะครับใช้เบรกหลังนะครับเป็นตัวช่วยไม่ให้รถมันเร็วเกินไปแล้วก็คอยเติมคันเร่งไว้นะครับอาจจะต้องมีการเบิ้ลเครื่องหรือใช้รอบเครื่อง นิดนึงนะครับเพราะบางครั้งที่เราปล่อยคลัตช์ให้รถมันเดินถ้ารอบต่ำเกินไปเนี่ยมันจะดับนะครับ ตรงนี้ฝึกไปฝึกจนกระทั่งนะครับเราสามารถที่จะเลี้ยวนะครับไปและกลับเนี่ย ได้แคบที่สุดแล้วก็มีความมั่นใจมากๆกับการ ถ่วงน้ำหนักออกเอียงรถเข้านะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเริ่มนะครับจะเริ่มเป็นเรื่องของ full lock นะครับพอเราเริ่มจากการที่เลี้ยวไปเลี้ยวกลับได้แคบนะครับต่อจากนั้นคือ full lock full lock นี่ก็คือล้อมเป็นวงกลมเลยนะครับเลี้ยวเป็นวงกลมด้านใดด้านหนึ่งนะครับด้านซ้ายหรือด้านขวาที่เราเลี้ยวสักครู่เนี่ยนะครับก็เอาสักจุดหนึ่ง เลี้ยวเป็นวงกลมนะครับทำเหมือนเดิม นะครับทำเหมือนเดิมแต่เที่ยวนี้มันจะต้องทำต่อเนื่อง ก็คือนะครับเลี้ยวไปแล้วก็ใช้น้ำหนักตัวถ่วงไปเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับน้ำหนักด้านนอกนะครับเข่ากับ พักเท้านะครับจะลงที่นั่นเป็นจุดสำคัญนะครับเหมือนเดิมที่เราจะไม่ทิ้งน้ำหนัก ลงไปที่แฮนด์ นะครับการการเลี้ยวมุมแคบพวกนี้เราจะไม่ทิ้งน้ำหนักไปที่แฮนด์นะครับเพราะว่าเราจะ ได้มีนะครับ มีการใช้ คลัตช์ใช้เบรกใช้คันเร่งได้อย่างอิสระ นะครับฝึกเลี้ยว เป็นวงกลมไปนะครับหรือ full lock นะครับฝึกจนกระทั่งเราสามารถที่จะพับ แฮนด์อยู่กับ อยู่กับองศาคอเนี่ยใช้สุดเลยนะครับใช้สุดเลยนะครับวนไปวนไปวนไปเริ่มจาก กว้างๆก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยแคบมา ทำทุกอย่างนะครับ ให้ต่อเนื่องให้สอดคล้องแล้วก็ให้ทันจังหวะให้สัมพันธ์กันนะครับ นะครับหลังจากนั้นเราก็จะต่อเนื่องไปอีกนะครับพอวงกลมได้คล่องแล้วเราก็จะขี่เป็นเลขแปด ครับขี่เป็นเลขแปดนะครับก็ลักษณะเดิมนะครับทำเหมือนเดิมเพียงแต่เราจะต้องมีการสลับนะครับย้ายน้ำหนักช่วงรอยต่อของวงกลมสองวงเนี่ยเราจะต้องสลับการถ่วงจากซ้าย พลิกไปขวานะครับแล้วก็จากขวาพลิกกลับมาซ้ายนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ ไม่ยากนะครับแต่ก็ไม่ง่ายแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อย นะครับโอกาสเสี่ยงที่จะล้มมีไหมตอบว่ามีนะครับการฝึกนี่มันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะต้องมีบ้างนะครับเพราะฉะนั้น อุปกรณ์ป้องกันนะครับ crash bar นะครับพวก hand guard พวกอะไรนะครับของ Touratech ใส่ไว้นะครับมันจะช่วยให้เราฝึกได้ต่อเนื่องนะครับตัวกระจกนี่สำคัญเลยนะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับผมก็จะพับเข้ามาแล้วก็ฝึกพยายามทำซ้ำๆนะครับหลายๆรอบนะครับบางครั้งต้องทำเป็นวันหนึ่งวันสองวันสามวันนะครับ แล้วเราจะ พบได้เองนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับกับการที่รถ ใหญ่ๆนะครับ นะครับสามารถที่จะเอียงได้ขนาดนี้แล้วก็ตัวเราสามารถที่จะ control รถในที่คับขันนะครับ ครับผมก็ผ่านไปอีก บทเรียนหนึ่ง นะครับ ฝึกจากนะครับเลี้ยวแคบ นะครับ มาเป็น full lock แล้วก็ต่อด้วยเลขแปดนะครับพยายามที่จะทำสามขั้นตอนนะครับ ให้เกิดความคล่องตัวให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างเรากับ ตัวรถนะครับเกิดความ ไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างเรากับ การยึดเกาะของยางนะครับ เราก็ สามารถที่จะ control คลัตช์คันเร่งนะครับ ควบคุมกำลังเครื่องยนต์นะครับได้อย่าง อัตโนมัติหรือใช้สัญชาตญาณในการควบคุมนะครับ ถึงตอนนั้นแล้วนะครับเราก็จะพบว่า มันเป็นการขี่ที่สนุกแล้วก็พร้อมที่จะสั่งมันพร้อมที่จะควบคุมมันไปในทุกๆที่ได้ครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามของเพื่อนๆ แล้วก็ Yamaha Rider Club โดยเจ้า Yamaha Tenere ที เจ็ด แล้วก็ นะครับ สำคัญที่สุดก็คือสถานที่ที่ใช้ฝึกนะครับ Touratech Adventure and Enduro Park สถานที่ฝึกซึ่งรวม แต่ละสถานีที่จำเป็นสำหรับนักเดินทางไว้ที่นี่ครับครับก็โอเคครับคงต้องใช้คำว่า step by step นะครับค่อยๆฝึกกันไปตามระดับความ ง่าย ยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะพบว่ามันเป็นเรื่องสนุกกับการควบคุมรถในรูปแบบนี้